สวัสดีครับท่านครีเอเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็คือ ใครที่เจอปัญหาอย่างนี้นะครับอ่า เชคชั่นหมดอายุแล้วก็ให้เราเข้าไปต่อใช่ไหมครับไปกดต่อ เพื่อเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างนี้ก็คือการที่ อ่าเชคชั่นเราหมดอายุนะครับ ก็คือเราเวลาเราเราเล่นอะไรอยู่สมมติเราเล่น Facebook อยู่ แล้วเราก็ออกปุ๊บนะครับ มาเข้าแอปธนาคาร หรือมาเข้าแอปอย่างอื่น หรือสลับ Facebook นะครับไปเพจสลับเพจมา Facebook นะครับ ในระหว่างที่เราสลับไปสลับมานะครับ ตอนนั้นมันเหมือนทำให้เครื่องของเรานะครับ มัน error หรือ อ่าเหมือนกับจังหวะนะครับของการออกนะครับ มันไม่ได้ต่อเนื่องกัน มันสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาตรงนี้ครับ มันก็เลยเหมือนยืนยันว่าให้เราเข้าไปอีกรอบหนึ่งให้เราเข้าไปอีกรอบหนึ่งซึ่งเชคชั่นหมดอายุนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับกับการผ่านโฆษณาหรือไม่เกี่ยวกับการผิดกฎนะครับ แค่เราเข้าออกเข้าออกบ่อยๆนะครับ ไม่เป็นธรรมชาตินั้นเองครับ ก็ทำให้เชคชั่นเราหมดอายุได้นะครับ ก็ ใครที่กำลังเจอปัญหานี้อยู่นะ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ เป็นแค่เราเข้าแอปตัวอื่นหรือเปล่า หรือเรากำลังสลับกันบ่อยไปหรือเปล่า ไม่ได้เป็นจังหวะแค่นั้นเองครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ จากช่องชัยทัศน์เพจครับ เป็นตามนี้นะครับนะครับ